มาจ้ะพี่น้องก้อยบักหอย ก้อยบักหอยห่อไปเฮ็ดงาน บักหอยลวกแล้วพี่น้อง ข้าวคั่วพริก ผงชูรส น้ำปลาเทินไปโลดพี่น้อง คุเลยคุเลยคุเลย แบบง่ายๆ ง่ายๆรีบด่วนพี่น้อง เดี๋ยวจะบ่ทันรถ <laughs> ก้อยหอยก้อยหอย ก้อยเอาสะก้อยเอาไปเฮ็ดงานพี่น้อง นี่ก็จะได้ไป บ่ได้ไปช็อปเอเชียดอกมื้อนี้ เพราะร้านเอเชียมันปิดไอ้ สิบหกโมงแลง เราซั่วจะ เฮ็ดงานเสร็จ สิบ ทุ่มหนึ่งพอดี บ่ได้ไปดอกพี่น้อง อาทิตย์นี้ น้ำปลา อืม แซ่บแล้วพี่น้อง ไป ก้อยหอยก้อยหอยพี่น้องหอยก้อยก้อยหอยก้อยหอย หอยเนี่ย มาจ้ะแซ่บๆกินกับข้าวเหนียว มาจ้ะพี่น้อง ก้อยบักหอยโข่งหอย หอยโข่งหอยหยังก็บ่รู้พี่น้องหอยโข่งหอยนายน่ะพี่น้อง เมื่อย มาเด้อ ก้อยหอยพี่น้อง อืมกรอบ นึบยับนึบยับ ตัวน้อยแท้ อืมแซ่บพี่น้องก้อยหอย มาเด้อแค่นี้นะบ๊ายบายก้อยหอยก้อยหอยพี่น้องหอยก้อยก้อยหอยก้อยหอย หอยเนี่ย มาจ้ะแซ่บๆกินกับข้าวเหนียว